ดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคนเนาะ มื้อนี้นะคะ พอลลี่กะสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ ว่าพอลลี่กินอยู่จั่งใดในแต่ละมื้อที่ดำรงชีวิตอยู่ในประเทศออสเตรเลียนี่ ก็คือแรกๆ เนี่ย 4 เดือนแรกนะ พอลลี่อาศัยอยู่ในบ้าน บ้านเช่านะ กับลูกสะใภ้แฟนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอลลี่กะเช่ารถตู้นอนนะคะ รถตู้นอนที่คนออสเตรเลียเขาเอิ้นก็คือ camper van นะคะ camper van นี่ก็คือรถตู้นอนบ้านเฮานั่นล่ะ camper van ภายใน camper van นี่มันสิมีหยัง ไปค่ะ พอลลี่สิพาไปเบิ่ง ภายใน camper van นี่เนาะ เข้ามาปุ๊บ เขาก็สิมีเบาะสำหรับคนนั่ง คนขับคนหนึ่ง แล้วก็คนที่มานำคนหนึ่ง แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เขาก็สิมีตู้ control ไฟเนาะ ตู้ control ไฟสำหรับเปิดสวิตช์ว่าเจ้าสิ ไฟในรถนี่ เจ้าสิใช้ เจ้าต้องกดสวิตช์ลง ปิดสวิตช์ ก็คือเขาเอิ้นหยัง สับสวิตช์ไฟในรถเนี่ย ให้ใช้ไฟในรถได้นะ แล้วก็สิมีวิทยุให้เนาะ แล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของด้านหลังเนาะ เขาก็สิมีโต๊ะกินข้าวให้ โต๊ะกินข้าว นั่งกินข้าวนะ ตู้เย็นขนาดประมาณ 3 คิว คิดว่า ตู้เย็นนะ มีซิงค์ล้างจานให้ มีแก๊สปิกนิกสามหัว แล้วก็มีตู้สำหรับใส่ถ้วยชาม จาน ช้อน เซิ้น กะละมัง กะละหมอก อันกระทงกระทะ หม้อแหกแตกกระโปะ ก็คือใส่ในนี้นะ แล้วก็ตู้สำหรับส่วนที่ใส่เครื่องปอกเครื่องปรุงเนาะ แล้วก็สิมีไมโครเวฟให้ตัวหนึ่ง ส่วนที่นอนเขาก็สิมีเบาะที่นอนให้สองตัวสำหรับสองคนนะ อันนี้คือพอลลี่บ่ได้รื้อออกนะ เพราะว่ามันต้องเช็ดทุกมื้อทุกมื้อ ก็คือพอลลี่ก็เลยคงไว้จั่งซี้ ก็คือบ่รื้อออกนะ ส่วนเบาะอันนี้ก็คือพอลลี่ซื้อมาเสริมทับเทื่อหนึ่งนะ มันสิได้นอนแบบสบายๆ นิดนึงเนาะ เขาก็สิมีแอร์ มีแอร์ให้เนาะ แต่ว่าแอร์ส่วนนี้กับอันไมโครเวฟนี่ คือเราต้องต่อไฟ ต่อไฟจากตู้ เสียบไฟจากด้านนอก เพื่อที่จะใช้ไมโครเวฟแล้วก็แอร์ถึงจะใช้ได้นะคะ ก็คือถ้าจอดรถโดยไม่เสียบไฟต่อเข้าที่รถ จะใช้ไมโครเวฟกับแอร์ไม่ได้เนาะ ส่วนห้องน้ำ เฮ็ดแนวใดเนี่ย เวลาอาบนมอาบน้ำเขาปวดท้องหนักท้องเบา ก็คือในรถ ตู้นอนนี่เขาก็สิมีห้องน้ำให้เนาะ เป็นชักโครก เป็นฝักบัวสำหรับอาบน้ำส่วนใครที่อยากอาบน้ำร้อนน้ำเย็นหรือว่า น้ำร้อนน้ำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าน้ำร้อนก็คือต้องไปเปิดสวิตช์ตรงนู้นแล้วก็เปิด ฮีเตอร์อีกทีนึงเนาะแล้วก็แต่ว่าอันนี้ก็คือพอลลี่ไม่ได้ใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นห้องเก็บของ ซื้อของข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่างอยู่ในห้องน้ำหมดเลย เวลาจะกินค่อยเอาออกมา อันนี้นะ คือภายในรถตู้แวนที่พอลลี่นอนเนาะ ส่วน เก้าอี้ด้านนอกก็คือซื้อเสริมมาเพื่อที่จะได้ นั่งด้านนอกนะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดว่ามีฝนตกทุกคนจะเห็นอันนี้ ก็คือมันเป็นผ้าใบนะ มันจะม้วนเข้าม้วนออกได้เนาะ เออ นะ แล้วในส่วน รถนี่ไปจอดนอนได้จังไหน ก็คือที่ออสเตรเลียคุณจะจอดรถนอนข้างทงข้างทางทุกที่ไม่ได้เหมือนที่ไทยแลนด์นะคะ ก็คือเขาจะมีส่วนที่แบบว่าเขาเรียกว่า rest area จัดไว้ ในทุกๆ 50 กิโลเมตร ทุกๆ 200 กิโลเมตร ข้างถนนนะ ให้คุณต้องดูว่า ตรงนี้เป็นที่จอดรถสำหรับ รถยนต์ รถส่วนบุคคล หรือว่า รถบรรทุกต้องดูป้ายด้วยนะคะ จะจอดสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ ส่วนณตอนนี้ก็คือพอลลี่ คาราวาน camper van พอลลี่นี่ก็คือจอดอยู่ใน caravan park ก็คือสวน เป็นธุรกิจสำหรับเขา จัดทำขึ้นมาเพื่อคนที่นอนใน camper van ก็มาเช่านะคะ คืนหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ20 ดอลต่อคนนะคะ บางที่นะ 20 ดอลก็ประมาณ 420 บาทต่อคนต่อคืนต่อหัวนะ บางที่ก็จะเป็น 40 ดอล ต่อคันอะไรเงี้ยนะ มันก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 ดอลแหละ ถ้าเฉลี่ยโดยตรงนะ เออ ถ้าเฉลี่ยโดยเฉลี่ยโดยประมาณนะ เขาก็จะมี ล็อกให้ นี่ ล็อกจอดรถในแต่ละล็อกเขาก็จะมีไอ้ตู้เขียวๆนี่เห็นไหม นี่ ไอ้ตู้เขียวๆนี่คือตู้ปลั๊กไฟสำหรับพ่วงไฟเข้ากับ รถ camper van เราเพื่อที่จะใช้เปิดแอร์แล้วก็ใช้ไมโครเวฟนั่นเองนะคะ ส่วน camper van เราจะ รู้ได้ไงตรงไหนเป็น camper van ก็คือเขาจะมีป้ายบอกนะว่า caravan park มีป้ายข้างถนนเลยบอกว่าตรงนี้มี caravan park อยู่ส่วนนี้ส่วนนี้นะ ก็คือเข้าไปปุ๊บก็ไปเช็คอินปกติเหมือนเวลาเราเข้าไปพักในโรงแรมนะ ไปที่ reception ไปเช็คอินจ่ายค่าเช่า แล้วก็ขับรถเข้ามาจอดในที่เขาก็จะจัดให้เราว่าเราอยู่ในล็อกล็อกไหน อยู่ number ไหน เหมือนกันนะคะ เหมือนกับเข้าไปเช่าที่โรงแรมเลย เขาจะมี number ให้บอก นะ ในส่วน ก็คือใน camper van เขาก็จะมี ห้องครัว ห้องครัว ห้องซักล้าง ห้องซักผ้า ห้องอาบน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ อันนี้นะ คือโซนซักผ้า โซนซักผ้า อันนี้คือโซนถังขยะ อันนี้คือโซนซักผ้า โซนนี้นะ เขาก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ เครื่องอบผ้าให้นะ เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าเนี่ย ก็คือเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ เครื่องอบผ้าหยอดเหรียญเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็จะแยกชายหญิง เขาก็จะแยกเป็นโซนว่า อันนี้คือห้องอาบน้ำ ก็จะมีฝักบัว น้ำร้อนน้ำเย็น แล้วก็สำหรับที่วางของนะ ในห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องน้ำแยกต่างหากก็คือโซนห้องน้ำก็ห้องอาบน้ำนะ ส่วนโซนครัว ในโซนครัวนะ เขาก็จะมีเครื่องบาร์บีคิว เดี๋ยวเราพาไปโซนครัวนะ ออกประตูก่อน จะพาไปดู เขาก็จะมี เดี๋ยวเราเดินก่อน นี่เขาจะมีแบบว่าเป็นสำหรับห้องคนที่ไม่ได้มากับคาราวาน เขาก็จะมีห้องให้เช่านะ นี่นะ ก็คือเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็มีห้องเช่าให้เช่าแต่ละห้อง อย่างนี้นะ คนก็เข้ามาจอดรถได้เลย เห็นไหม มี camper van ตั้งหลายคัน อันนี้คือส่วนในโซนของครัวนะคะ เขาก็จะมีไมโครเวฟแล้วก็เตาแก๊สสำหรับให้ทำกับข้าว แล้วก็ที่ล้างจาน แล้วก็จะมีเครื่องปิ้งขนมปัง กาน้ำร้อน แล้วก็ตู้เย็นให้เนาะ แล้วก็จะมีเครื่องบาร์บีคิวให้เรานั่นเองนะคะ เนาะ นี่นะคือส่วนโซนครัวนะ เอาละสำหรับ ก็คือในโซนของ caravan park เราก็สรุปไว้ในคลิปเดียวกันหมดเลย ทีนี้ทุกคนจะได้รู้ว่า เออ มันมีบางอย่างที่ แตกต่างออกไปจากที่เมืองไทยของเราเนาะ ที่ไทยเรายัง อาจจะมีหรือเปล่า พอลลี่คิดว่าไม่น่าจะมีนะ เพราะ พอลลี่ไม่ เห็นอะเออ ถ้าเมืองไทยเรามีแบบนี้ก็ดีเนาะ ก็คือ เมืองไทยเรายังไกลจากส่วนนี้มากเลยนะ คือถ้าใคร มีไอเดียอยากจะทำที่เมืองไทยก็เอาไปทำได้นะ แล้วก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย